ให้กับ ผมหน่อย คนละนิดคนละหน่อยเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณมากครับ ติงคุณได้มาได้ทั้งนั้นเลย ใครมีน้อยก็ติ้งน้อยใครมีมากก็ติ้งมากผมจะเอารางวัลไปติดครับ จะได้ ทำรางวัลนะติ้งแล้วนะขอบคุณมากครับ พี่ปอกแปกติ้งมาเท่าไหร่อ่ะ อุ้ยติ้งมา5ใบแดงเลยเหรอ อุ้ยขอบคุณมากครับ พี่ปอกแปกติ้งมา5ใบแดงเลยเหรอโอ้ยขอบคุณครับแต่เดเดเดมแต่เดเดเดมแต่เดเดเดมแต่เดเดเด โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ปอกแปกครับเห็นตัวอย่างที่ดีนี่คือตัวอย่างที่ดีนะครับที่ เรา ควรจะทำตามกันนะครับเขาติ้งมาแล้วนะครับขอบคุณม่วงครับ ขอบคุณน้องข้าวหอมด้วย อันนี้คือตัวอย่างที่ดีนะครับใครที่เขาจะทำตามกันได้นะครับเขาติ้งมา5ใบแดงแล้วเราอย่าได้น้อยหน้าครับเราก็ติ๊งกันได้ครับ ไม้สดไม้เติ้ลลูกอ่างทอง น่าจะมีนะน่าจะมียิ้มใหญ่ น่าจะมียิ้มใหญ่ไลฟ์วันนี้ ดูลิเกบัตเตอร์น่ารักจริงปะ ที่สุพรรณฝนตกไหมอะ ที่นครปฐมอึมครึมมากเลยสุพรรณฝนตกปะ ปานี้เมื่อคืนยังติดหูอยู่ในหัวฉันอยู่เลยใช่ มันเป็นแบบการร้องแบบว่าใช้ เสียงขั้นสูงมันทำให้แบบว่าติดตาตึงใจ ยิ้มใหญ่ไม่ไลฟ์ค่ะอ้าววันนี้ไม่มีไลฟ์เหรอ อ้าววันนี้ไม่มีไลฟ์ก็จบอยู่ที่ เจ้าภาพมีทีมไลฟ์เองอ๋อเจ้าภาพมีทีมอะไรเอง ก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวพวกเราแชร์ให้นะหน้าโปรไฟล์ก็ไปช่วยแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ไม่ไปหรอกสบายไปแต่ว่า มา หาระบบติ้งงอนเพื่อทุกท่านจะเมตตา กรุณาปานีติ้งให้หนูสักคนละ100 200มีใครติ้งให้บ้างนะ จะมีใครใจดีติ้งให้บ้างนะ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณติ้งมากเลยขอบคุณมากครับฝากติ้งกันเยอะๆนะทุกคน ฝากติ้งกันมาเยอะๆ เล่นกีตาร์เยอะไปเป็นหวัดเลยไม่เกี่ยวโอ้1ใบแดงขอบคุณมากครับติ๊งครับ2ใบแดงโอ้ขอบคุณครับพี่ส้มเช้งขอบคุณพี่นานาด้วยครับ มาครับใครทำตามใครทำตามครับ มาครับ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  ฝากติ๊งเยอะๆครับ มีไหมครับใครทำตาม สวัสดีด้วยครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ ก็เดี๋ยว วันนี้งานแล้วก็วันพรุ่งนี้ รหัสน้ำใช่ไหมวันพรุ่งนี้ วันนี้ใครไปมั่งแล้ววันพรุ่งนี้ใครไปบ้าง รายงานตัวหน่อยที